เราไม่โกหกนะ
ได้เปิดเสียง
ปกติเราไม่ดื่ม
ธรรมนะคะ
ไม่เสพของเมานะ
ทุกวันโกนและวันพระนะคะ
เพราะนั้น
ทางวัดราชบำรุงหนองรีของเราเนี่ย
เราจะอยู่อย่างไม่ประมาทเนี่ย
จะ เปิด
ดัง พุทธพจน์ที่กล่าวไว้ว่าโย
ธรรมะตามสายนะคะ
อัจเฉทัพพะโภคัญจะเป็นต้น
นะคะ ก็วันนี้
แปลว่า ผู้ใดปรารถนาโภคทรัพย์
ผู้ที่
อายุ ยศ
ช่วยเหลือ
สุข อันเป็นทิพย์ ไม่ได้มนุษย์นะ
ในด้านการบริการ
ใน ทิพยโลกหมด
ของวัดหรือสร้างบารมีนี้ก็คือพวกแม่ชีนะคะ
ผู้นั้นพึงงดเว้นบาปทั้งหลาย
นะคะ ข้างบนศาลาแม่ชีท่านก็ได้
แล้วประพฤติสุจริตธรรม
มามาสร้างบารมีของท่านนะคะ
มี กายสุจริต
การสร้างบารมีเพื่อเพื่ออะไร
กาย สุจริต สุจริตทางกายก็คือไม่ฆ่าสัตว์
ก็เพื่อต่อยอดนะคะต่อยอดในการปฏิบัติธรรม
ไม่ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ให้โดยการลักขโมยฉ้อโกงต่าง
ให้สูงขึ้น เท่าที่กำลังสติปัญญาของแต่ละท่านนะคะ
ๆไม่ ประพฤติผิด